ห้า อดีตดาราช่องเจ็ด ปั้นโด่งดังแล้วชิ่งหนี ทำสะเทือนวงการ ห้า อดีตดาราช่องเจ็ด ปั้นโด่งดังแล้วชิ่งหนี ทำสะเทือนทั้งวงการ เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยล่ะค่ะ สำหรับกรณีที่พระเอกนางเอกของช่องเจ็ดสี ตบเท้ากันออกจากช่อง บางคนก็ย้ายไปซบช่องคู่แข่ง บางคนก็ขอไปเป็นนักแสดงอิสระรับงานแบบตามใจ มันเกิดการวิจารณ์เลยว่าเนรคุณช่องหรือเปล่า เพราะแต่ละคนก็เป็นลูกรักช่องเจ็ดและมีผลงานปังๆ ออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด งานนี้จึงทำให้แฟนช่องเจ็ดไม่ค่อยพอใจ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอดีตนักแสดงช่องเจ็ดนั้นฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะหมดสัญญาไม่เท่าไหร่ก็มีช่องดัง ผู้จัดละครชื่อดัง แย่งกันดึงตัวไปร่วมงานด้วยทันที โดยเฉพาะผู้จัดการคนดัง สายแซบอย่าง พี่ฉอดสายทิพย์ มนตรีกุล ณ อยุธยา เพราะไม่นานมานี้ก็ได้ดึงตัวพระเอกหนุ่ม แบงค์อาทิตย์มาเล่นละครใหม่ให้กับค่ายตัวเอง ประกบคู่กับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ โดยจะต้องบอกเลยว่านอกจากจะดึงหนุ่มแบงค์มาแล้ว ยังดึงนางเอกสาวมากฝีมืออย่างทับทิมอัญรินทร์มาลงละครเรื่องใหม่ด้วย และก่อนหน้านี้ก็เคยดึงตัวสามอดีตนางเอกของช่องเจ็ดมาร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรที่ได้กลับมาเปรี้ยงป้างเพราะละครกระเช้าสีดา ตามมาด้วยนางเอกสาวแซมมี่คาเวล เพราะหลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสี ก็ถูกดึงตัวมาเล่นละครกับพี่ฉอดเช่นเดียวกัน และคนสุดท้ายก็คือนางเอกสาวพิมพ์พิมประภาตั้งประภาพร ที่ได้ฉายาลูกรักคนใหม่ของพี่ฉอดไปแล้ว เพราะพี่ฉอดนั้นป้อนงานให้รัวๆเลยแหม ต้องบอกเลยว่าอดีตนักแสดงของช่องเจ็ดมีของกันทุกคนเลยล่ะค่ะ เพราะหลังจากที่เป็นอิสระแล้วก็ถูกผู้จัดดังรุมจีบและดึงตัวไปร่วมงานด้วยมากมาย โดยก่อนหน้านี้อยู่กับช่องเจ็ดมานานกว่า สิบ ปีเลยก็ว่าได้สำหรับทับทิมอัญรินทร์จะเรียกเธอว่าเป็นนางเอกโลโก้ช่องเจ็ดก็ไม่ผิด แต่แล้วล่าสุดทับทิมก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อย บอกว่างานนี้แฟนๆพากันเสียดายอย่างมาก แต่เพราะต้องการเติบโตในอาชีพการงาน แฟนๆก็พร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของทับทิมต่อไป และหลังจากที่ทับทิมหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดปุ๊บ เสือปืนไวอย่าง เปลี่ยนแปลง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้ดึงตัวเธอมาร่วมเล่นซีรีส์ สิบสี่ ปะทะจิ๊กสุวัจนี Club Friday The Series สิบสี่ ความรักและความเชื่อ รับรองว่างานนี้สนุกแน่นอน แต่จะออนแอร์วันไหน หรือทับทิมจะได้รับบทอะไร ก็ต้องรอติดตามต่อไป